ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาอังกฤษนะคะเอาเสริมวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ก็บอกว่านะคะ เขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะเอาเขาจะให้โจทย์มาเนี่ยเป็นตัวพิมพ์เล็กและก็ให้ลูกเนี่ยตอบโจทย์โดยการเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เอาก่อนที่จะเขียนเนี่ยเรามาฝึกทบทวนอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะอ่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะ N U R S I N G R O O M Nursing Room ห้องพยาบาล C A N T E E N Canteen ห้องอาหาร L I B R A R Y Library ห้องสมุด C O M P U T E R R O O M Computer Room ห้องคอมพิวเตอร์ M U S I C R O O M Music Room ห้องดนตรีอ่าต่อไปนะคะเขาก็บอกว่าในโจทย์เนี่ยก็บอกว่าให้ให้เด็กเนี่ยเขียนเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมลูกอ่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทบทวนให้นะคะอ่าอย่างเช่นคำที่หนึ่งอ่าเอาดูนะคะคำว่าอะไรเอ่ย toilet ใช่ไหมลูกอ่า toilet มีตัวอะไรบ้างเอ่ยอ่า T O I L E T toilet ห้องน้ำอ่ะลูกก็ดูตัว T พิมพ์เล็กใช่ไหมคะอ่า T พิมพ์ใหญ่ O พิมพ์เล็ก O พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะเอา I พิมพ์เล็ก I พิมพ์ใหญ่เอาลูกก็เปรียบเทียบดูนะ L เอา L พิมพ์เล็ก L พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์เล็ก E พิมพ์ใหญ่นะคะเอาตัว T พิมพ์เล็ก T พิมพ์ใหญ่เอาลูกก็เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เขียนนะคะเอาอีกคำหนึ่งนะคะคำที่สองคำว่าอะไรเอ่ยเอา C A N T E E N canteen อ่ะ canteen แปลว่าอะไรเอ่ยห้องอาหารใช่ไหมลูกอ่าลูกก็ดูตัว C อ่า C พิมพ์ใหญ่นะคะเอา A เขียนไงเอ่ยเอาตัว N นะคะอ่าแล้วก็ตัว T double E อ่าเขียนไงเอ่ยลูกก็เปรียบเทียบดูนะคะอ่าตัว N พิมพ์เล็ก N พิมพ์ใหญ่นะคะอ่านะคะเอาอีกคำหนึ่งนะคะอ่าคำว่าอะไรเอ่ย music room อ่าลูกก็ดูนะคะอ่า M U S I C R O O M music room ห้องดนตรีอ่าลูกก็ดู M พิมพ์อ่า M พิมพ์เล็กใช่ไหมคะเอาดู M พิมพ์ใหญ่เอาตัว U ลูกก็ดูนะคะเอาตัว S I C เอาลูกก็ดูนะคะ อ่าดูตัว R double O M อ่ามันต่างกันตรงไหนนะคะเอาลูกสังเกตแล้วก็เดี๋ยวเขียนในส่วนของแบบฝึกให้สวยๆนะคะ ในส่วนของแบบฝึกเนี่ยเขาจะให้มานะคะเอาลูกดูนะคะเนี่ยคำที่หนึ่งคำว่า canteen เอาลูกก็ดูเมื่อกี้คุณครูเปรียบเทียบให้ดูแล้วเอาคำว่า music room อ่าเขียนยังไงเอ่ยพิมพ์ใหญ่ลูกก็เขียนลงไปเลยอ่า nursing room อ่า nursing room ก็เหมือนกันลูกก็เขียนเลยเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ computer room อ่าเขียนลงไปเลยอ่า library อ่าห้องสมุดอ่าลูกก็เขียนลงไปเลยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เขียนยังไงเอ่ยอ่าสุดท้ายคำว่า toilet อ่าเขียนยังไงเอ่ยตัวพิมพ์ใหญ่ลูกก็เขียนไปนะคะอ่าเมื่อเสร็จแล้วต้องทบทวนดูก่อนนะคะ ว่าถูกต้องไหมพร้อมกับฝึกเขียนชื่อชั้นด้วยนะคะ